Did you see? กันไหมน้าชิวครับน้าชิวมันต่างกันไหมครับต่างกันใช่ไหมแต่เจนมันต่างกันไหมเพราะว่ามันมันก็ใช้ดื่มน้ำเหมือนกันอ่ามันใช้ดื่มน้ำเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างมันต่างกันไหมคะต่างกันอันนี้มันเป็นมันมันจะแตกอันนี้มันเป็นพลาสติกมันไม่แตกโอ้มันเป็นแก้วอันเนี้ยใช่ไหมแก้วกระจกแก้วกระจกแล้วอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะแก้วน้ำแก้วน้ำพลาสต์ใช่ใช่ไหมคะ What is the ะทั้งหมด

like this pink yes pink very good i like pink i, I like pink. rainbow pink, pink. okay yes. Abela. Uh, Abela. Abela. Natio, what's the color? <coughs> Very good. Long, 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 long. Long, long, long. Umbrella, umbrella, umbrella. Dad, what is that? Bicycle. Yeah, what is that? Bicycle. Natio, what, what is that? Bicycle. What's the color on that bicycle? Uh -huh. Oh yes, it's cute. Cute? Focus, milk Millipede. Milk repeat. Namtan, milk what are you doing? I own millipede. repeat. It is cute. Is it yeah, cute? Milipide. <mulipide> <mulipide yeah, cutie. Cute millipede. Namta What leather. Leather. Very good. สตอปอดลกันทีนดี้โอเค everyone look at the panda สุดยอด the d แป๊บนึงครับ a d a p a n อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงข้างบนกล่อง excellent panda is on the box panda is on the box The box panda, panda is on. Oh, one uh huh. okay panda. Okay for Peter. ตั้งเกาะต้นไม้ Really? p t e r t e r Peter. Not h r e o t r Panda. Panda is on, <S panda, s on. <S the box. I want panda. panda. The box focus panda o s on the box higher panda is on the box Peter panda Peter Peter panda is on, on the tree Tree. เด็กๆเห็นแพนด้าไหมคะ focus I U แพนด้าแพนด้าเด็ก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  What do you see What do you see What do you see มักนี่แจ็คฟรุตแจ็คฟรุตแจ็คฟรุต Jackfruit Wow Jackfruit Jackfruit on <laughs> <Panda> On On is on Tilt the head is on Tilt the head Ui อ่อนเธอที่สองเธอที่สองเธอที่สออินเธอที่ฟังเฮ้ยเธอที่ฟังคับออนพี่พิวคับออนหรืออิออนอ่อินเพี่พิวคับออนหรืออนอ่อน 何 อินอินออนอินอันนี้อนออนอันนี้อินอินอันนี้ะนอันนี้เะนเย้ very good อ่ะนาทีอวางเองอวางอวางออนก่อนในอินใส่เข้าไปได้ไหอินอ่อนหนอ่อนไหน่อนอินโอเคออนอิ very good อ้อนเอาไว้ตรงไหนอ้อน very good อินล่ะอิน very good อ้อน อินอินอินก่อนอินกออินออนอินออนย้เยคือ่นิ่งเก่งมากเก่งทุกคนเลยจิต้า l o กก at t ดเดอะสกายว้าวเดอะสกายสีอะไรคะวันสีเขนหรือนสีฟ้าและสีไวสีไวเลย อันที่เป็นสีอันที่เป็นสีบลูน่ะคือสกายอันที่เป็นสีขาวคือเดอะคลาวส์คลาวส์คลาวส์คาวคืออะไรอ่ะก้อนเม่ก้อนเม่อ่ะพูดตามที่เถอะสกายท้องฟ้าสกายท้องฟ้าคลาวส์ก้อนเม่คาวก้อนเมฆ